วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะสำหรับรุ่น iPhone สิบสอง Pro แล้วก็ iPhone สิบสาม Pro สำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะเอารุ่นไหนดี วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันค่ะ นี่เลยที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือเลนส์กล้องด้านหลังนะ สิบสาม Pro จะเลนส์กล้องใหญ่กว่า สิบสอง Pro ทุกคนจริงๆในคลิปตัวเครื่องมันเท่ากันนะ แต่พอถ่ายออกมาแล้วทำไมมันเหมือนไม่เท่ากันเลย น้ำหนัก สิบสอง Pro อยู่ที่ ร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม สิบสาม Pro อยู่ที่ สองร้อยสาม กรัม จอภาพนะคะ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ หกจุดหนึ่ง เหมือนกัน แต่ สิบสาม Pro มีเทคโนโลยี ProMotion นะ ตัวเครื่องนะคะเป็น Stainless Steel พร้อมด้านหลังแบบกระจกผิวด้านเหมือนกัน สวิตช์เปิดปิดเสียงเหมือนกัน สิบสอง Pro นะคะเป็นชิป เอ สิบสี่ ส่วน สิบสาม Pro เป็นชิป เอ สิบห้า กล้องนะคะเป็น สาม ตาระบบ Pro กล้องหลัก สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนโหมดภาพถ่ายบุคคลนะคะ สิบสาม ก็จะมีการควบคุมโฟกัสระยะชัดลึก แล้วก็การซูมแบบ Opticrush สิบสอง Pro นะคะ คูณ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่ง แล้วก็คูณ สอง ส่วน สิบสาม Pro นะคะ จะมีคูณ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่ง แล้วก็คูณ สาม เลย สิบสอง Pro นะคะ เล่นวิดีโอนานสูงสุด สิบเจ็ด ชั่วโมง ส่วน สิบสาม Pro นะคะ เล่นวิดีโอนานสูงสุด ยี่สิบสอง ชั่วโมง ระบบ cellular ห้าจี เหมือนกันนะ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูประมาณนี้นะทุกคน ยังไงก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยเด้อ ทุกคนคิดว่ารุ่นไหนดูน่าซื้อมากกว่ากันคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับใครที่สนใจผ่อนไปใช้ไปหรือว่าจะซื้อเงินสดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าทัก inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ